อากาศร้อนๆแบบนี้ผลไม้ที่ต้องกินในหน้าร้อนหนีไม่พ้นแตงโมค่ะ วันนี้พาไปเยี่ยมชมแตงโมนอนเปหรือแตงโมลอยฟ้าในโรงเรือนมาตรฐาน GAP ของนายณัฐธรสุวรรณจิต ณ สวนลุงตึงหมู่ที่ 2 ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรวิสาหกิจชุมชนเกษตรรุ่นใหม่สตูล นายณัฐธรสุวรรณจิตอายุ 42 ปี เจ้าของสวนลุงตึงบอกนะคะว่า ได้ปลูกผักปลอดสารพิษเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของจังหวัดใกล้เคียง โดยพืชผักสวนลุงตึงเป็นผักได้มาตรฐาน GMP จะส่งห้างสรรพสินค้า มองว่าตอนนี้พืชผักใครๆก็ปลูกกันมากแล้ว จึงทดลองปลูกแตงโมนอนเป โดยใช้พื้นที่เพียง1งานปลูกแตงโมพันธุ์ตอร์ปิโดแบล็กบอม ซึ่งพันธุ์นี้เหมาะกับพื้นที่ทางภาคใต้ ครั้งนี้เป็นรอบที่2แล้วปลูกไปแล้ว 500 ต้น ซึ่งแตงโมนอนเปตนเรียนรู้จาก YouTube เนื่องจากพื้นที่น้อยจึงต้องปลูกแบบแนวดิ่ง ถือว่าได้ผลเกินคาด ในต้นเดือนเมษายน 2567 นี้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ แต่ตอนนี้ยอดการจองแล้วกว่า 200 ลูก แตงโมพันธุ์นี้แม้ลูกจะเล็กแต่เนื้อแน่นสีแดงสวยรสชาติหวานฉ่ำเหมาะสำหรับรับประทานในช่วงหน้าร้อน ในแต่ละลูกจะมีน้ำหนัก 3-4 กิโลกรัม ขายกิโลกรัมละ 50 บาท ปลูกเพียง 65 วันหรือ 2 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้ โดยยอดขายรอบนี้น่าจะเกิน 100,000 บาท โดยตนสามารถปลูกเพิ่มในโรงเรือนได้ถึง 900 ต้น ซึ่งจะปลูกในรอบถัดไป พร้อมกับทดลองปลูกเมลอนและแตงโมไร้เมล็ด ตนไม่ห่วงเรื่องตลาดเพราะเป็นแตงโมคุณภาพได้มาตรฐาน ส่วนที่ทำเปให้กับแตงโม เนื่องจากแตงโมมีความหนัก หากไม่ทำเปให้ ต้นและผลก็จะเสียหาย โดยจะไว้เพียงต้นละ1ผลเท่านั้น เมื่อแตงโมโตขึ้นก็จะเหมือนนอนอยู่ในเป ข้อดีของการปลูกในโรงเรือนเราสามารถคุมคุณภาพของผลผลิตได้ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ทางด้านนายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลบอกว่าทางจังหวัดมาให้กำลังใจคนทำงาน และมาดูเรื่องของการตลาดโดยเฉพาะกลุ่มยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ที่รวมกลุ่มกันพัฒนาด้านการเกษตรสมัยใหม่ อยากให้เกษตรกรเปลี่ยนแนวคิดมาทำเกษตรสมัยใหม่ เกษตรคุณภาพสูง ปลูกพืชหมุนเวียน เท่าที่พูดคุยกับเจ้าของเองไม่ได้มีพื้นฐานมาจากการเกษตรเดิมเป็นช่างก่อสร้าง แต่สามารถเรียนรู้และนำอาชีพเดิมมาต่อยอด โดยสร้างโรงเรือนและปลูกพืชถือเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จ ถือเป็นตัวอย่างที่ดี ซึ่งผักผลไม้ปลอดภัยตอนนี้ได้รับความนิยมสูง นอกจากขายตามตลาดหน้าศาลากลาง ตลาดธกส.แล้วยังขายออนไลน์และส่งห้างสรรพสินค้า ถือเป็นผักและผลไม้ที่มีคุณภาพ
ผักที่ผมปลูกเนี่ยก็ระยะเวลา3 ปีเลยแต่ว่าเรื่อง อยากจะเปลี่ยน พืชชนิดพืชบ้าง ก็เลยเล็งเห็นว่าอะไรที่มันสามารถใช้พื้นที่น้อยแล้วก็รายได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือปลอดภัยด้วย แต่เราต้องคำนึงถึงลูกค้าด้วยว่าช่องทางในการจำหน่ายเนี่ยเราจะจำหน่ายแบบไหน ตอนนี้ก็มีช่องทางเปิดให้เปิดจองทางออนไลน์ แล้วก็คนในพื้นที่หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยก็จองมาเป็นจำนวนมากเลยครับ
ทำไมถึงเป็นแตงโมที่ปลูกในลักษณะแบบนี้
เรามีพื้นที่น้อยอยู่แล้ว ก็ได้ศึกษามาจาก YouTube นี่แหละ ก็เลยว่าทำยังไงพื้นที่แค่นี้สามารถปลูกได้เยอะ แล้วก็ได้มีคุณภาพด้วย ก็เลยปลูกแนวดิ่งดีกว่า ถ้าเป็นปลูกลงพื้นเนี่ย การดูแลการจัดการมันจะยากหน่อยครับ แล้วก็ได้ปริมาณที่น้อย นะครับ ก็เลยปลูกแนวดิ่ง อันนี้เราจะได้ผลที่สวยนะครับ ได้มาตรฐานก็คือจะรูปทรงแล้วก็สีสัน จะสวยงาม แล้วก็รสชาติจะดีมากด้วยครับ
เป็นพันธุ์อะไรคะทำไมเราถึงเลือกเป็นพันธุ์
ตัวนี้ที่ผมปลูกก็เป็นตอร์ปิโด แบล็กบอมนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ที่เหมาะกับพื้นที่ของภาคใต้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเลือกพันธุ์นี้มาเพราะว่ารสชาติดีด้วย ก็น่าจะเป็นอะไรที่ น่าจะดีกว่าพันธุ์อื่น แต่ต่อไปก็จะทดลองปลูกหลายๆสายพันธุ์เพื่อว่า ดูที่ว่าพันธุ์ไหนจะเหมาะกับบ้านเราแล้วก็ขึ้นอยู่กับราคาด้วย ถ้าอีก พันธุ์นี้ราคาอยู่ประมาณ50 บาทที่ขายอยู่ตั้งไว้ ถ้าเป็นอีกพันธุ์หนึ่งเป็นอย่างเช่นไร้เมล็ดเนี่ยก็ น่าจะโลเป็นร้อยนะครับ100 กว่าก็เลยเดี๋ยวจะลองศึกษาปลูกดู
ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สอง
ครับผมรอบที่สองรอบที่แรกก็
อ๋อถือว่า
ปลูกนิดนึงไม่เยอะก็ได้ประมาณ200 กว่าลูกปลูกพื้นที่นิดเดียว แต่ว่า ก็พันธุ์เดิมครับ แล้วก็รสชาติแล้วก็รูปร่างโอเคมันถูกใจลูกค้าก็ตอบรับดีก็เลยต้อง ปลูกต่อครับ
ก็คือพันธุ์เนี้ยเราเหมาะเรามองได้ว่าตลาดก็คือไปยังไปได้อยู่
มันเหมาะกับพื้นที่บ้านเรา ไอ้ตอร์ปิโดนะครับ